เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงเรื่องนี้เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เมื่อมาที่ลพบุรีเราก็มักจะเห็นภาพที่นักท่องเที่ยวคอยให้อาหารลิงตามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่จะมีใครรู้บ้างนะครับว่าณสถานที่แห่งนี้นั้นมีหญิงชรารายหนึ่งคอยขนผักผลไม้จำนวนหลายสิบกิโลมาให้อาหารลิงเป็นประจำทุกวันเป็นเวลานานหลายสิบปีมาแล้ว เธอทำไปทำไมและทำไปเพื่ออะไร วันนี้เราได้ส่งทีมงานเพื่อไปตามหาความจริงเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมครับ
เทพธิดาวานร ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอได้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าณสถานที่แห่งนี้หลังบริเวณป้อมทางกั้นรถไฟหน้าศาลพระกาฬ จะมีหญิงชรารายหนึ่งเข็นรถเข็นที่เต็มไปด้วยผักผลไม้มาให้กับลิง ตรงจุดเดิมทุกวันเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว
คุณลุงเห็นคุณยายเขานานหรือยังครับ
นานครับยี่สิบปีได้นะ
เห็นทุกวันค่ะ ฝนฟ้าตกแกก็มาทำ มาให้อาหารลิงเก็บกวาดเสร็จทำเรียบร้อยหมดเลย
ทำมาเห็นอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
เช้าเย็นทุกวันเลยครับ
ทุกวัน
บ้านแกอยู่แกอยู่บ้านเช่าอ่ะผมเคยไปส่งแกตรงประตูชัยนู่นน่ะ
หลังจากทีมงานได้เบาะแสสำคัญ ทีมงานจึงลงพื้นที่ตามหาหญิงชรารายนั้นเพื่อไขข้อสงสัยว่าเธอทำไปเพื่ออะไร
เขา เขาอยู่ไหนครับ ซอยเนี่ยครับ ขอบคุณครับ
และเมื่อมาถึงก็เจอกับบ้านเช่าไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่ง บริเวณหน้าบ้านมีรถเข็นผักจอดทิ้งไว้ดูเหมือนไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว และในบ้านก็มีตะกร้าผักผลไม้ถูกเตรียมเอาไว้ โดยมีคุณยายพานีธนูศิลป์หรือคุณยายสุขวัย แปดสิบห้า ปีผู้นี้ กำลังนั่งรออะไรบางอย่าง
ได้ข่าวว่าคุณยายให้อาหารลิงที่แถวศาลพระกาฬนะครับ มานานมาก
ใช่
จริงหรือเปล่า
ยี่สิบสามปีแล้ว เริ่มต้นก็เราให้เล็กให้น้อยก็ให้ ให้ทีละนิดละหน่อย มันก็มากตัวขึ้น มันก็เป็นฝูงใหญ่ขึ้น
และเมื่อทีมงานถามถึงเหตุผลว่าทำไมคุณยายสุขจึงต้องมาให้อาหารลิงทุกๆวัน คุณยายก็ให้คำตอบว่าลิงที่ลพบุรีเยอะมาก บางกลุ่มบางตัวก็ได้กินอาหารจากนักท่องเที่ยว แต่บางกลุ่มบางตัวอาหารก็ไปไม่ถึง และถึงมีคนให้อาหารลิงก็ให้แบบนิดๆหน่อยๆลิงมันไม่อิ่ม
ตื่นเช้า ไปเลี้ยงลิง
ตั้งแต่
แล้วก็ไปเปิดน้ำให้ลิง เสร็จแล้วก็ไปตลาดไปดูผัก
คุยกับคุณยายสุขสักพักหนึ่ง เราก็ได้ทราบว่าสิ่งที่คุณยายรอคอยตั้งแต่เช้าก็คือพี่แมวคนขับรถซาเล้งรับจ้างเจ้าประจำของคุณยาย ที่มีหน้าที่รับส่งคุณยายสุขไปให้อาหารลิง ซึ่งพี่แมวบอกกับทีมงานว่าเมื่อก่อนคุณยายสุขจะเข็นผักไปให้กับลิงด้วยตัวเองแต่ตอนนี้คุณยายอายุมากขึ้นแล้วเข็นไม่ไหวคุณยายจึงจ้างพี่แมวมาช่วย
ทุกวันตื่นเช้าตอนเช้าก็ไปรับยายที่บ้าน รับปุ๊บเอาของมาเอาอาหารมาเอากล้วยมา แล้วก็มาส่งยายที่นี่
คุณยายแกเคยหยุดไหมครับ
ไม่เคยหยุด ไม่เคยหยุดสักวันหนึ่ง ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องมา
นี่คงเป็นภาพที่คุ้นเคยของคนลพบุรี ที่จะเห็นคุณยายสุขออกมาให้อาหารลิงบริเวณหลังป้อมทางการรถไฟหน้าศาลพระกาฬ โดยคุณยายให้อาหารลิงแบบนี้มากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ แล้วก็ยังคงให้อยู่จนถึงทุกวันนี้โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพของตนเองเลย และทุกครั้งที่มาให้อาหารลิงคุณยายก็จะนั่งเฝ้าจนลิงทุกตัวกินอิ่มจริงๆถึงจะกลับบ้าน
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วทำทำไมอ่ะ
ก็มันสนุกสนุกอ่ะ <laughs> เป็นความเคยชินถึงเวลาต้องไปเลี้ยง
ภารกิจของคุณยายสุขยังไม่เสร็จครับ เมื่อให้อาหารลิงในช่วงเช้าเสร็จแล้วคุณยายก็จะให้จักรยานยนต์รับจ้างไปส่งแกเพื่อไปซื้อผักที่ร้านประจำของคุณยาย โดยเจ้าของร้านก็จะจัดเตรียมผักให้ตามกำลังเงินของคุณยายนั่นแหละครับ บางครั้งก็ลดราคาบางครั้งก็แถมให้
แล้วถ้าวันหนึ่งยายไม่สบายอ่ะแล้วใครจะให้อาหารลิงต่อ
ไม่มีวันไม่สบาย
คือห้ามป่วย
ห้ามป่วย <laughs>
หลังจากซื้อผักเสร็จแล้ว คุณยายสุขก็จะจ้างรถซาเล้งรับจ้างเจ้าประจำอีกคันหนึ่งมารับที่ร้านขายผักโดยมีหน้าที่ช่วยคุณยายขนผักกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้านก็จะมีคนรู้จักคุณยายสุขกวักมือเรียกให้ผักผลไม้บ้าง ฝากไปให้กับลิงตลอดทางกลับบ้านของเธอ
ทำไมเราถึงต้องไปรับครับเรามีหน้าที่ตอนนี้เหรอ
ก็ไม่มีใครรับ <laughs> ไม่ค่อยมีคนรับ
ไม่ค่อยมีคนรับ
ครับ
ปกติเราช่วยอะไรยายแกบ้าง
ก็ผักมาเก็บผักจากตลาดแล้วมาวางไว้ ทุกที่ ทุกวัน
ทุกที่ทุกวัน
หลายคนคงจะสงสัยและก็ตั้งคำถามว่าคุณยายสุขเอาเงินจากไหนซื้ออาหารให้ลิงได้ทุกๆวัน ซึ่งแต่ละครั้งที่ให้อาหารลิงนั้นถ้าคิดเป็นจำนวนเงินแล้วล่ะก็หลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ
เขาเข้ามาแล้วก็มาช่วยดูแลเรื่องลิง ทีนี้มูลนิธิพลเอกหอมโพลำยองและมิตรซึ่งดูแลที่ศาลพระการเนี่ยดูแลอยู่ ก็ ให้เงินเดือน ตอนแรกๆก็ให้เงินเดือนไม่ไม่ไม่กี่พันบาทประมาณ สองถึงสามพัน บาท มาตอนหลังๆก็เห็นว่า ได้ช่วยเหลือดูแลก็เพิ่ม เป็นเดือนละ ห้าพัน บาท
แต่ที่สำคัญทางเจ้าหน้าที่ศาลพระการก็จะกำหนดจุดให้คุณยายสุขให้อาหารลิงได้เฉพาะตามจุดที่กำหนดให้เท่านั้น และจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยทำความสะอาด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของเทศบาลด้วย
เป็นการควบคุมพฤติกรรมลิงพอมาถึงปุ๊บปุ๊บลิงเนี่ยได้กินตรงไหนหรือมีแหล่งอาหารตรงไหนเขาก็จะไปตรงนั้น เออเรากำหนดอย่างนี้เพื่อไม่ให้ลิงมันกระจัดกระจายไง ถ้าเราให้ ทั่วไปเนี่ยลิงมันจะกระจัดกระจายแต่ว่าถ้าเป็นจุดๆเนี่ยถึงเวลาลิงก็จะไปตามจุดต่างๆเหล่านั้น
สังขารของคุณยายสุขค่อยๆร่วงโรยไปตามกาลเวลา ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า คุณยายสุขจะทำแบบนี้ได้อีกนานสักเท่าไหร่ แต่ที่ทีมงานสัมผัสได้ก็คือ ความรักที่คุณยายสุขมีให้กับลิงเหล่านี้ แววตาและรอยยิ้มนั้นมันดูมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆครับ
ทำแล้วมีความสุขไหมเอ่ย
มีความสุข ทำจนกว่าจะทำไหว
เรื่องจริงต่างแดน กองกำลังพิเศษ โยโกซุกะ เรื่องจริงผ่านจอ